สวัสดีค่ะ วันนี้ครูรัตนาภรณ์จะมานำเสนอรายวิชาหลักเศรษฐศาสตร์นะคะ ในหลักเศรษฐศาสตร์นี้นะคะ เราจะเรียนในหน่วยที่ 7 เรื่องตลาดในระบบเศรษฐกิจค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้จะเรียนเกี่ยวกับ 1. ความหมายของตลาดในทางเศรษฐกิจ 2. ประเภทของตลาดทั่วไป 3. ขนาดและหน้าที่ของตลาด 4. ลักษณะของตลาดในระบบเศรษฐกิจ และ 5. ผลของการแข่งขันและการผูกขาด เรามาดูเรื่องที่ 1 กันเลยนะคะ ความหมายของตลาดในทางเศรษฐกิจ ในระบบเศรษฐกิจแบบผสม หรือระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนะคะ การผลิตส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเอกชน เป็นผู้ดำเนินการตามกลไกราคาเพื่อนำสินค้าและบริการไปสู่ผู้บริโภค โดยอาศัยการตลาดทำหน้าที่เชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค ตลาดในระบบเศรษฐกิจนับว่ามีความสำคัญอยู่มาก เพราะจะช่วยให้มีการกระจายสินค้าจากแหล่งผู้ผลิตสู่มือผู้บริโภค ช่วยให้ผู้บริโภคมีสินค้าและบริการมาบำบัดความต้องการได้อย่างทั่วถึงค่ะ มาดูเรื่องที่2นะคะ ประเภทของตลาดทั่วไป ก็คือตลาดตามลักษณะการดำเนินงานของผู้ขายนะคะ ในกรณีที่มีการขายหลายทอด กว่าจะถึงมือผู้บริโภค เราอาจจะแบ่งตลาดตามลักษณะการดำเนินงานของผู้ขายได้ก็คือ 1. ตลาดขายส่งนะคะ ก็คือเป็นตลาดที่มิได้ขายสินค้าให้กับผู้บริโภคโดยตรง 2. ตลาดขายปลีก เป็นตลาดที่ผู้ขายจะขายสินค้าให้แก่ผู้บริโภคโดยตรง 2. ตลาดตามลักษณะของสินค้าที่ผลิตนะคะ ตามปกติสินค้าที่ผลิตจะมาในรูปของสินค้าเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม ก็จะแบ่งออกเป็นตลาดสินค้าอุตสาหกรรม ก็คือเป็นตลาดที่มีการซื้อขายสินค้าอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นสินค้าสำหรับผู้บริโภค 2. ตลาดสินค้าเกษตรกรรม ก็เป็นตลาดที่มีการซื้อขายสินค้าเกษตรกรรมต่างๆ 3. ตลาดตามประเภทของผู้ซื้อนะคะ ก็จะมี 1. ตลาดสินค้าสำหรับผู้บริโภค เป็นตลาดที่ซื้อขายสินค้าเพื่อให้ผู้บริโภคหาซื้อไปใช้สอยในครัวเรือน 2. ตลาดสินค้าสำหรับผู้ผลิตก็คือเป็นตลาดที่ผู้ซื้อขายสินค้าสำหรับผู้ผลิตนำไปใช้ประกอบการผลิต เรื่องที่3นะคะขนาดและหน้าที่ของตลาดเรามาดูขนาดของตลาดก่อนค่ะตามปกตินะคะตลาดสินค้าชนิดใดจะแคบหรือกว้างย่อมขึ้นอยู่กับการคมนาคม ลักษณะของสินค้านโยบายของรัฐบาลและความต้องการของการบริโภคซึ่งเป็นสิ่งที่กำหนดขนาดของตลาดคือ 1. การคมนาคม เส้นทางการคมนาคมนะคะเป็นอย่างไรบ้าง 2. ลักษณะของสินค้าสินค้าที่เอาไปจำหน่ายหรือเอาไปขายในตลาดนั้นๆจะเป็นลักษณะแบบไหน 3. นโยบายของรัฐบาลนะคะก็คือ ความเกี่ยวเนื่องความเกี่ยวโยงที่นโยบายกำหนด รัฐบาลกำหนดนโยบายออกมาว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 4. ความต้องการของผู้บริโภคบางแห่งนะคะผู้มีความต้องการของผู้บริโภคมากบางแห่งนะคะมีความต้องการของผู้บริโภคน้อย ต่อไปเรามาดูหน้าที่ของตลาดค่ะตลาดทางเศรษฐกิจขอโทษค่ะตลาดทางเศรษฐศาสตร์นอกจากจะทำหน้าที่เสริมสร้างให้เกิดอุปสงค์ด้วยการโฆษณาสินค้าแล้วในปัจจุบันได้ขยายขอบเขตออกไปมากขึ้นคือ 1. การจัดหาสินค้า 2. การเก็บรักษาสินค้า 3. การขายสินค้าและ 4. การกำหนดมาตรฐานสินค้า เรื่องที่ 4 นะคะลักษณะของตลาดในระบบเศรษฐกิจนะคะจะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะด้วยกัน 1. ลักษณะของตลาดที่มีการแข่งขันสมบูรณ์ที่มีลักษณะเด่นก็คือว่าผู้ซื้อและผู้ขายมีจำนวนมากในการซื้อสินค้าและการขายสินค้านะคะมีผู้ซื้อ มาซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก และก็มีผู้ขายขายสินค้าเป็นจำนวนมากก็คือ ผู้ซื้อและผู้ขายนะคะไม่มีปริมาณที่มันสอดคล้องและสมดุลกันนะคะมีปริมาณที่มันเพียงพอกันนะคะในการที่จะให้ผู้ซื้อเลือกซื้อสินค้าได้อย่างหลากหลายมีสินค้าให้ผู้ซื้อเลือกซื้อได้อย่างหลากหลายเช่นเดียวกันนะคะ 2. สินค้าที่ซื้อขายนั้นมีลักษณะเฉพาะ คุณภาพและมาตรฐานใกล้เคียงกันนะคะ 3. ผู้ซื้อและผู้ขายมีความรู้เกี่ยวกับสภาพการของตลาดเป็นอย่างดีก็คือรู้ว่าตลาดเนี้ยจะมีลักษณะการขายสินค้าหรือว่ามีสินค้าขายในลักษณะใดได้บ้างนะคะ 4. การติดต่อซื้อขายการทำได้โดยสะดวก 5. หน่วยธุรกิจสามารถเข้าหรือออกจากธุรกิจการขายได้โดยง่าย 6. การเคลื่อนย้ายสินค้าและปัจจัยการผลิตกระทำได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ลักษณะที่ 2 ก็คือตลาดที่มีการแข่งขันไม่สมบูรณ์ตลาดที่มีการแข่งขันไม่สมบูรณ์ก็คือว่าสินค้ามีความแตกต่างกันจนไม่สามารถนำมาใช้ทดแทนกันได้อย่างสมบูรณ์มีคุณภาพหรือมาตรฐานแตกต่างกันจนทำให้ผู้ซื้อเกิดความพอใจในสินค้าของผู้ผลิตคนใดคนหนึ่งมากกว่า แบ่งออกเป็น3ประเภทคือ 1. ตลาดผูกขาดแท้จริง 2. ตลาดผู้ขายน้อยราย 3. ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ข้อเรื่องที่5นะคะผลของการแข่งขันและการผูกขาดเรามาดูผลดีของการแข่งขันก่อนนะคะคือในด้านของการจัดสรรทรัพยากร มีการจัดสรรและการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์นะคะในด้านของผู้บริโภคนะคะมีการซื้อสินค้านะคะหรือว่าบริการเนี่ยได้อย่างหลากหลายนะคะตรงตามความต้องการ ด้านเทคโนโลยีการผลิตก็คือในการผลิตสินค้าพวกนี้นะคะ มีการใช้เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมในการผลิตเนี่ยที่มันทันสมัยและก็เหมาะสมนะคะ ผลเสียของการแข่งขันนะคะก็คือด้านของการใช้ทรัพยากรคือว่า ถ้าเกิดเรามีการแข่งขันกันสูงทรัพยากรที่เรามาใช้เนี่ยนะคะมันก็จะมีปริมาณที่จำนวนมาก อันที่สองในด้านของการบริโภคก็คือว่าการซื้อสินค้านะคะของผู้บริโภคเนี่ยถ้ามีการแข่งขันสูงเนี่ยการซื้อสินค้าของผู้บริโภคเนี่ยก็จะมีผลเสียตามมาคือซื้อสินค้าได้ในจำนวนที่ จำกัดนะคะ ในด้านของการลงทุนก็คือ เราจะมีการลงทุนที่มันใช้เงินเป็นจำนวนมากเพราะว่าต้องลงทุนให้ดีนะคะจึงจะสามารถที่จะแข่งขันนะคะหรือว่าการขายสินค้าต่างๆพวกนี้เนี่ยสินค้าเราจะต้องมีคุณภาพแล้วก็ เป็นสินค้าที่มีความหลากหลายแล้วก็ทันสมัยนะคะไม่ใช่มันถึงจะมีการแข่งขันได้อย่างหลากหลายแล้วก็มีความแข่งขันในการสูงนะคะ ข้อเสียของการผูกขาดนะคะคือในด้านของคุณภาพของทรัพยากรการใช้ทรัพยากรในด้านของการควบคุมการบริโภคบางอย่าง ในด้านของการผลิตสินค้าพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะคะ ผลเสียก็คือว่าการใช้การในด้านของการจัดสรรทรัพยากร ในด้านของการบริโภค แล้วก็การขยายในการลงทุนถ้ามีการผูกขาดนะคะการบริโภค ก็จะเกิดการ แข่งขันได้น้อยนะคะแล้วก็การผูกขาดคือการผู้บริโภคเนี่ยจะมาซื้อสินค้า กับเราเนี่ยคือบางครั้งมันจะน้อยลงนะคะแล้วก็การขยายในการลงทุนเนี่ยถ้ามีการผูกขาดเนี่ยการขยายในการลงทุนเนี่ยก็จะขยายได้น้อยลงนะคะ สรุปสาระสำคัญนะคะในเรื่องนี้ก็คือว่าในระบบเศรษฐกิจตลาดนอกจากจะเป็นสื่อกลางในการติดต่อระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายตลาดยังทำหน้าที่อื่นๆเช่นการคัดเลือกสินค้า และบริการพัฒนาคุณภาพสินค้าซึ่งตลาดมีอยู่ด้วยกันหลายประเภทแต่ละประเภทจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปเช่นตลาดที่มีผู้ซื้อผู้ขายจำนวนมากตลาดที่มีผู้ขายน้อยและตลาดที่มีผู้ขายรายเดียว โดยแต่ละประเภทจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียต่อผู้บริโภคและระบบเศรษฐกิจ เมื่อนักเรียนศึกษาแล้วนะคะนักเรียนสามารถไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ในรายวิชาหลักเศรษฐศาสตร์นะคะซึ่งมีรหัสเข้าห้องเรียนตามนี้หรือว่านักเรียนจะสแกน QR Code ตรงนี้นะคะก็จะสามารถ เข้าไปในห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาหลักเศรษฐศาสตร์ได้ ซึ่งเมื่อนักเรียนเข้าไปแล้วนะคะ นักเรียนจะมีใบความรู้ มีสื่อการเรียนการสอน มีใบงานและแบบทดสอบ นักเรียนอย่าลืมเข้าไปทำใบงานและแบบทดสอบเพื่อประมวลผลความรู้ หลังจากที่เรียนในรายวิชานี้ในหน่วยนี้แล้วด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ